ไปเบิ่งเรื่องนี้กันที่จังหวัดหนองคายกันต่อค่ะ ทางสำนักงานกพร.ได้ร่วมกับกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่ร่วมประชุมรับฟังผลการดำเนินงาน การพัฒนาศูนย์ข้อมูลสำหรับการบริหารงานในเชิงพื้นที่ของจังหวัด แบบบูรณาการ รวมไปถึงการติดตามแผนการดำเนินงานตามร่างข้อเสนอ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานในเชิงพื้นที่ของจังหวัดแบบบูรณาการค่ะ นายไมตรี อินทุสุต ประธานอนุกรรมการพัฒนาระบบราชการเกี่ยวกับการส่งเสริม และพัฒนาระบบการบริหารราชการส่วนภูมิภาคและท้องถิ่น นายณัฐวัฒน์ วิริยานภาภรณ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย นางอารีพันธ์ เจริญสุข รองเลขาธิการ กพร. พร้อมด้วยคณะ เพิ่นได้ลงพื้นที่ไปร่วมประชุมรับฟังผลการดำเนินงาน การพัฒนาศูนย์ข้อมูลสำหรับการบริหารงานในเชิงพื้นที่ของจังหวัดแบบบูรณาการ และติดตามการขับเคลื่อนประเด็นนโยบายสำคัญเรื่องการพัฒนาดิจิทัลของจังหวัดหนองคาย มีนายสมภพ สมิตสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม จัดอยู่ที่ห้องประชุมเทวาภิบาลชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดหนองคายค่ะ
ตามที่สำนักงาน กพร. และกระทรวงมหาดไทยนะคะ ได้จัดทำโครงการพัฒนาศูนย์ข้อมูลสำหรับการบริหารงานเชิงพื้นที่ของจังหวัดแบบบูรณาการ เพื่อยกระดับการบริหารงานของผู้ว่าราชการจังหวัด ในการใช้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม่นยำ และก็มีผลสัมฤทธิ์ พร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็นจากส่วนราชการในการปรับปรุงเพิ่มเติม รายละเอียดของร่างโครงการนะคะ สำนักงาน กพร. และกระทรวงมหาดไทยก็เลยได้ลงพื้นที่ค่ะ ร่วมประชุมรับฟังผลการดำเนินงาน การพัฒนาศูนย์ข้อมูลสำหรับการบริหารงานเชิงพื้นที่ของจังหวัดแบบบูรณาการค่ะ รวมไปถึงติดตามแผนการดำเนินงานนะคะ ตามร่างข้อเสนอ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานเชิงพื้นที่ของจังหวัดแบบบูรณาการ แล้วก็แนะนำแพลตฟอร์มนะคะ บอกเราถึงรัฐ
ค่ะ
เป็นแพลตฟอร์มของทาง กพร. เพิ่นนะคะ เพื่อให้แนวทางสำหรับขยายผลไปจังหวัดอื่นๆ พร้อมเนาะค่ะ
เพราะว่าปัจจุบันเทคโนโลยีดิจิทัลมีบทบาทคัก
แม่น
เฮานี่ก็ต้องใช้เด้ บ่ว่าสิเป็นแอปทางรัฐ
ค่ะ
ไทยไอดี
แม่นค่ะ
หลายๆ แอป
มื้อเช้าสิเว้าให้ฟัง ใช้มาแล้ว
ใช้อีหยัง
นัดหมออุ๊ย
ค่ะ
ต้องนัดหมอเด้ ฮอดยามได้นัดหมอละติ
ค่ะ
นัดหมอออนไลน์ แพลตฟอร์มแบบนี้ล่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
รับยาถึงบ้านอิหยังจั่งซี้
ค่ะ
ได้ใบนัดมาเลย สะดวกค่ะ
ใช้ผ่านแอปใดก็ค่ะ
อันเพิ่นว่าหยังก็ นัดรับยาถึงบ้านใช่ค่ะ
อ๋อ รับยาถึงบ้าน
ของหมอพร้อมค่ะ เข้าไปในหมอพร้อมของรัฐเฮานี่ล่ะนะคะ
ค่ะ